อันยองเรเซอร์ เปิดไฟ
โอปป้า เปิดไฟให้แล้วนะ
นี่คือโคมไฟ AI สั่งงานด้วยเสียง มีลำโพงบลูทูธสามารถเปิดเพลงฟังได้ แสงไฟปรับแสง RGB ได้อีกต่างหากกับ Razer AI Lamp Voice Control ไม่น่าเชื่อนะครับว่าโคมไฟทุกวันนี้มี AI อยู่ในตัวแสงไฟเป็นแสง RGB และยังมีลำโพงในตัวอีกต่างหาก Razer ทำถึงจริง ๆ ครับ มันสามารถที่จะรับคำสั่งเสียงจากเราได้ อาทิเช่น อันยองเรเซอร์ เปิดไฟ
โอปป้า เปิดไฟให้แล้วนะ
แสงนวล
ว้าว หน้านวลขึ้นเยอะเลย
แสงขาว
สว่างสดใสมากเลยนะ
หรี่แสง
แสงสลัวสลัวหน่อยนะ
แสงเหลือง
รู้สึกอบอุ่นขึ้นเลยค่ะ
ชมดาว
อธิษฐานเลยนะ
ราตรีสวัสดิ์
โอ้ ฝันดีนะ
ปิดไฟ
ปิดไฟให้แล้วจ้า
ถ้าคุณไม่อยากสั่งการด้วยเสียงคุณก็สามารถเชื่อมต่อกับแอป Razer AI ได้อย่างง่ายดายครับ ไม่ว่าคุณจะเปิดไฟ ปรับแสงต่างๆ คุณก็สามารถที่จะจิ้มในแอปได้เลยครับ แบบง่ายๆ หรือถ้าคุณอยากจะปรับแสง RGB คุณก็สามารถที่จะปรับตามใจของคุณได้เลยครับ อาทิเช่นสีนี้เห็นไหมครับ มันได้ 16 ล้านเฉดสีเลย มันก็ยังมีกิมมิคลูกเล่นโดยการที่คุณสามารถปรับโหมดสีได้นะครับ ให้มันวิ่งวิ่งแบบนี้ หรืออยากจะปรับอะไรก็ลองมาเล่นในแอปพลิเคชันได้เลยครับ และถ้าคุณไม่อยากเชื่อมต่อมันกับโทรศัพท์ แล้วก็เขาก็มีอีกทางหนึ่งให้คุณครับ นั่นก็คือรีโมทตัวนี้ ซึ่งคุณสามารถกดได้เลยครับตามใจของคุณไม่ว่าจะเป็นปรับแสงต่างๆ จะเปิดจะปิด หรือจะหรี่แสงจะปิดทรงปิดเสียงหรืออะไรก็นี่ฮะเขามีรีโมทมาให้เพื่อใช้งานได้แบบ easy ยังไม่พอเพียงเท่านี้นะ คุณยังได้ลำโพงบลูทูธคุณภาพดีเอาไว้เปิดเพลงฟังได้ครับ ถามว่าเสียงเพลงมาจากตรงไหน อ๋อ มาจากโคมไฟ โคตรเฟี้ยว ถ้าเรายังใช้หลอดไฟเหมือนเดิมอยู่แน่นอนแหละครับ ว่าเวลาที่เราจะปิดไฟเราก็ต้องเดินไปปิดแบบนี้ครับ หรือว่าอยากจะเปิดไฟก็ต้องเสียเวลาเดินมาเปิดมาปิด แต่ถ้าคุณมีโคมไฟของ Razer AI ตัวนี้ครับ คุณก็สามารถที่จะอันยอง Razer เปิดไฟ
โอปป้า เปิดไฟให้แล้วนะ
โดยที่คุณไม่จำเป็นต้องลุกออกจากที่นั่งของคุณเลยครับ หรือในยามที่คุณอยากจะกินข้าวอยู่ แล้วก็คุณสามารถที่จะสร้างบรรยากาศโดยการ
เปิดฟังเพลงจากลำโพงของโคมไฟได้เลยครับ
นี่แหละครับมันเพิ่มความสะดวกสบายให้กับเราโดยที่คุณยังนั่งอยู่ที่เดิมครับ อันยองเรเซอร์ ปิดไฟ
ปิดไฟให้แล้วจ้า
easy ไหมล่ะครับ เสียงตอบรับที่ทุกคนได้ยินก็คือเสียงของเก๋ไก๋สไลเดอร์ครับ คุณยังสามารถเปลี่ยนเสียงตอบรับจากเก๋ไก๋สไลเดอร์เป็นพระเอกซีรีส์เกาหลีได้แบบง่ายๆ โดยพูดแค่ว่าอันยองเรเซอร์ เปลี่ยนเสียงตอบรับชมดาว
โรแมนติกมากเลยนะ
นั่นแหละครับคุณผู้ชม และเอาเป็นว่านี่คือโคมไฟที่เฟี้ยวที่สุดตั้งแต่ผมเจอมาแล้วครับ ใครอยากได้แล้วก็
หาซื้อได้ที่ Modern Trade วัสดุก่อสร้างทั่วประเทศ
และตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านคุณ เดินเข้าไปถามพนักงานได้เลยครับ อยากได้โคมไฟ Razer AI เดี๋ยวเขาจะหยิบให้คุณเองไปครับ